ในวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วันบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีตามโบราณราชประเพณีอย่างครบถ้วน ภายในหมู่พระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสงบูรธาภิเษก คือการสรงน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ตามโบราณราชประเพณีไทย เพื่อแสดงว่า ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วโดยสมบูรณ์ และในวันนี้พระองค์ได้มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานต่อประชาชนชาวไทยนั้น ได้เป็นประหนึ่งคำมั่นสัญญาที่แน่วแน่มั่นคงว่า พระองค์ไม่มีวันละทิ้งประชาชน และนี่คือบทเริ่มต้นของพันธสัญญา ที่ผูกพันพระองค์ไว้กับการทรงเป็นหลัก และที่พึ่งทางใจของพระสงฆ์นิกรทั้งแผ่นดินไทย ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนี้ ทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ทรงได้รับสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี หก พฤษภาคม ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จบรรทมบนพระที่ราชบัญจถร ตามพระราชประเพณีหนึ่งคืน ในวันเฉลิมพระราชมณเฑียร และในวันรุ่งขึ้น ทั้งสองพระองค์เสด็จออกสีหบัญชร เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ตามโบราณราชประเพณีเป็นครั้งแรก วันนี้คือวันที่พระราชทานความปลื้มปิติสู่แผ่นดิน และหัวใจไทยอย่างมิมีวันลืมเลือน
แต่ว่าพอได้ข่าวว่าท่านจะเสกสมรสนี่แหมยิ่ง ทำให้มัน เรือมิ่งฝันกลับมาหมดทุกอย่างมารวมกันที่ท่านเพราะบ้านเมืองตอนนั้นมันไม่มี ไอ้ที่ยึดเหนี่ยวนะฮะหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างฮะรัฐบาลก็ทำหน้าที่ก็ไป ไอ้เรื่องหลักของชีวิตนี่มัน ที่พึ่งสำคัญสำคัญของเราไม่มี พอมีในหลวงนี่ มีการเสกสมรสเกิดขึ้นนี่ มัน เขาเรียกว่า ท่านอยู่กับเราแน่แล้ว อยู่กับปวงชนชาวไทยแน่นอนแล้วท่านอยู่แน่ๆ
ทั้งสองพระองค์ประทับยืนเคียงกัน ทอดพระเนตรสู่ประชาชนเบื้องล่างเป็นครั้งแรก วันนั้นเป็นวันที่ประชาชนสำนึกรู้ว่า ต่อไปนี้ทุกสุขของพวกเขา จะอยู่ในพระราชหฤทัยของทั้งสองพระองค์ตลอดไป รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่งของประเทศ โดยเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องเร่งปรับปรุงเร่งพัฒนาทุกด้านเพื่อให้สามารถก้าวทันโลก อีกทั้งยังเป็นช่วงของการสานต่อระบบการปกครองของประเทศในภาวะเปราะบาง ที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนอย่างที่สุด ตลอดระยะเวลาในการครองราชย์ของพระองค์ จึงเป็นช่วงเวลาอันยาวนานของการรับภาระของแผ่นดินอันใหญ่หลวงและยาวนานที่สุดกว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ นับจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แห่งการเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อมาในวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก คือการฉลองครองสิริราชสมบัติครบ สี่สิบสอง ปี ยี่สิบสาม วัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่คนไทยร่วมจัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ ในวโรกาสที่องค์พระประมุขทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ ด้วยหัวใจจงรักภักดีของคนไทยทุกหมู่เหล่า ที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงเป็นหลักของแผ่นดิน จวบจนปัจจุบันเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปกครองแผ่นดินไทยนี้ยืนนานเป็นทวีคูณ กว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์พระปฐมบรมราชจักรีวงศ์ซึ่งทรงครองราชย์นาน ยี่สิบเจ็ด ปี ยิ่งกว่านั้นเป็นที่ประจักษ์ว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักที่สุด ยากจะหาพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในโลกเสมอเหมือน พระราชกรณียกิจอันมากมายหลากหลายนั้น ประดุจดั่งไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป ยังความร่มเย็นให้พระสกนิกรทุกหนแห่งบนแผ่นดินไทย